Bank boss Family channel Ep หก มาแล้วครับ
สวัสดีครับโคปอซี่ครับ
สวัสดีครับผมแบงกิ้งครับ พอดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ ผมไปเดินตลาดนัดอาแถวประจวบครับเขาเรียกว่าถนนคนเดินนะครับ พอดีผมไปเจอ Squid Game ครับ มีสองกล่องดูน่าสนใจดี ผมก็เลยอยากจะลองมาดูมั่งว่าเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าข้างในมันจะเป็นเกี่ยวกับรสนมนะครับ อ่า แต่ว่าข้างในไม่รู้ว่าจะเป็นรูปอะไรนะครับ อ่าน้องบอสเลือกเอารูปอะไรเอ่ย
เอาลูกอันนี้
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในมีอันนี้
อ้าวของน้องบอสเป็นอะไรครับผม
บอลบอลบอลเป็นอันนี้อยู่
ของน้องบอสครับ
แบงวนตรง
เป็นวงกลมนะครับ
เห็นไหม
อ้าว
เห็นด้วย
เดี๋ยวเราก็แชะดูนะครับปึ๊บ
เออแล้วนะมันจะเป็น
อ่าครับผม วางตรงนี้ครับ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันครับผม ของผมก็จะเป็นรูปดาวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับ แล้วเขาก็จะให้ตัวขีดมาด้วยนะครับ แบบนี้ครับ ของน้องบอสก็โชว์หน่อยครับผม ของน้องบอสก็แบบนี้นะครับ
เห็นไหม
อ่า แล้วเดี๋ยวเราแข่งกันกรีดกันว่าใครทำให้แตกนะครับ เอาเริ่มหนึ่งสองสามโอ้โห มันแข็งเหมือนกันนะเนี่ย
พี่แบงค์ขอมั่ง
เอาเลยครับ เอาเลยครับ คนละอันเลยครับผม
ฮะอะไร
หัก หักมันแตกหมดเลยนะครับ ต้องเราต้องกรีดทีนิดทีนิด อ่าครับ อย่างนี้ครับ กรีดตามร่องครับผม ดูนะครับ
ดูนะครับ
โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย น้องบอสยากไหมครับ
เมีย
ระวังหักนะครับ
โอเค
โอ้โห ขนาดเป็นแค่นมนะครับ อย่างแข็ง นี่ถ้าเป็นน้ำตาลที่เขาว่ายากๆนะครับ ผมว่าน่าจะไม่รอด อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอีกรอบนะครับ โอ้ น้องบอส น้องบอสกัด จะกัดแล้วนะครับ จะใช้วิธีกัดแล้วนะครับ น้องบอสใช้วิธีกัดครับ อือหือ อือหือ เป็นไงครับ รสชาติ
เรา
อร่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นวงกลมนะครับ เราจะมาแข่งกันว่าใครจะ ใครจะได้เป็นรูปนะครับ อือหือ เรียบร้อย โอเวอร์ ของพ่อดูของพ่อต่อนะครับ ดูพ่อต่อ จะโอเวอร์หรือเปล่า ของน้องบอสเรียบร้อยไปแล้วนะครับ หักครึ่งไปแล้วนะครับ อืม
เรามีคลิป
อืม อือหือ โอ้โห อือหือ อือ ม
โอ้ no.
เรียบร้อยครับ ดาวบิดเบี้ยวครับ น้องบอสเป็นไงบ้างของน้องบอสแตกเสี้ยวเลยครับ ดูนะครับ น้องบอสแตกเสี้ยวแล้วนะครับ มันก็โอเคเหมือนกันนะครับ สนุกดีเหมือนกัน แต่ว่าเราลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นไงนะครับ อือหือ เป็นนมสดแบบซ่าๆนะครับ แต่ก็ใช้ได้ แต่ว่าแข็งน่าดูเลยครับผม งั้นวันนี้เราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ้าว บอส เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมครับ อ้าว สวัสดีพี่ๆเขาเร็ว
หืม
สวัสดีพี่ๆเขาก่อนเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอกาสหน้าเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมแบงกิ้งครับ
ผมบอสซิ่งครับ
บ๊ายบาย